หลังจากทำตลาดในสหรัฐอเมริกาไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Toyota Prius โฉมใหม่ คราวนี้ก็ถึงคิวของประเทศบ้านเกิดอย่างญี่ปุ่นบ้าง มาดูสเปคญี่ปุ่นกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่เครื่องยนต์เดียวอย่างแน่นอน ดีไซน์ภายนอกบอกเลยนะครับว่าไม่ต่างกับเวอร์ชันอเมริกาเท่าไหร่นัก ทั้งไฟหน้า แอล อี ดี ที่มาเป็นแบบธีมของ Toyota ยุคใหม่ กระจังหน้าแน่นอนว่าก็มาในโทนเดียวกัน พร้อมกับช่องดักลมด้านล่างขนาดใหญ่ที่มีการตกแต่งด้วยสีเมทัลลิก แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันหรูไปใช่ไหม ก็จะมีเวอร์ชันที่รองลงมาที่จะตกแต่งด้วยสีดำ ซึ่งมันก็ชวนให้มีความดุดันเยอะเหมือนกันนะ ส่วนไฟตัดหมอกหน้าแน่นอนครับอย่าไปหวัง เพราะมันไม่มี สำหรับด้านข้างนะครับก็จะมีเส้นสายที่ดูเฉี่ยวล้ำ โดยมือจับประตูด้านหลังก็จะย้ายไปที่แนวหลังคาตามระเบียบ ส่วนกระจกมองข้างแน่นอนว่าไม่ว่าซื้อรถรุ่นไหนก็จะได้สีดำทั้งหมด อีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือคิ้วขอบล้อ เพราะว่าของ Prius นะครับก็จะมีคิ้วมาให้ทุกรุ่น ถ้าเกิดเป็นรุ่นสูงๆครับคิ้วขอบล้อก็จะดูบางๆหน่อย แต่พอเป็นรุ่นรองลงมานะครับก็จะดูหนาเตอะ ซึ่งยังดีนะที่ไม่ได้หนาแบบวิชแล้วก็รถลุยทั้งหลายแหล่ ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายที่มาเป็นแบบ one motion ก็คือว่ามาเป็นแบบเส้นเดียวเลย ด้านล่างนั้นก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Full แอล อี ดี ที่ไม่มีการกระพริบซ้ายไปขวานะ แต่ก็ดูสวยใช่ย่อย ส่วนไฟถอยนะครับก็จะอยู่ตรงแผงทับทิมที่อยู่บริเวณด้านล่างสุดเลย และสังเกตดีๆจะพบว่าโลโก้ Hybrid Synergy Drive หรือ Hybrid ที่มีตัว S สีฟ้านั้นถูกตัดออกไป และแทนที่ด้วยโลโก้ HEV รูปแบบใหม่นับว่าเป็นการดีไซน์โลโก้ที่ จะเป็นมาตรฐานของรถยนต์ในสมัยนี้เลย ส่วนที่ปัดน้ำฝนต้องบอกเลยว่าต่อให้เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นก็ยังคงไม่ให้มาตามสูตร ส่วนลายล้อจะมีให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกัน ทั้งล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวเปรี้ยวเยี่ยวราดมาก ต่อมาก็จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่มาเป็นแบบฝาครอบตามสูตรของ Prius เลย แต่ข้างในนั้นเป็นล้อแม็กจนรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดใส่ขนาดนี้ไม่เอาล้อกระทะเลยล่ะ โตโยต้าจัดให้ครับ ก็จะมีล้อกระทะเป็นออปชั่นเหมือนกัน โดยถ้าเกิดใครเลือกล้อแบบนี้นะครับ จะสามารถลดราคาได้หลายหมื่นเลยทีเดียว หลายหมื่นบาทนะ แต่ในเวอร์ชันญี่ปุ่นเขาบอกว่าลดไปถึงแสน สำหรับใครที่จะอยากเปลี่ยนล้อโดยเฉพาะ แต่ก็มีวายลมสีดำมาให้เพื่อความสปอร์ตอีกด้วย ล้อกระทะก็ยังเอาเนาะ ส่วนขนาดตัวถังนั้นไปดูเวอร์ชันอเมริกาได้เลย ผมสรุปไว้ให้แล้วนะสำหรับสีตัวรถนะครับสำหรับลูกค้าปกติจะมีให้เลือกถึง หก สี เริ่มจากสีโปรโมทที่คุ้นเคยกันดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาในชื่อสีเทาแอชกับสีเหลืองมัสตาร์ดที่นานๆที่โตโยต้าก็จะมีสีเหลืองที่เป็นสีโปรโมทเหมือนกัน ส่วนสีที่เหลือก็จะตามปกติเลยทั้งสีขาว Platinum White Pearl สีดำ Altitude Black Mica สีน้ำเงิน Dark Blue และสีแดง Emotional Red ทู แบบพิเศษที่ต้องเสียตังค์เพิ่ม ทั้งนี้นะครับก็ยังมีเวอร์ชั่นส่งของที่ชื่อว่ารุ่น X เพื่อจับกลุ่มลูกค้าพาณิชย์ที่จะมีสีที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ เพราะว่าไม่มีสีไหนแชร์กับรุ่นปกติเลยก็คือสีขาว Super White ทู แล้วก็สีเงิน Silver Metallic ผิดกับอเมริกาที่สามารถเลือกได้อย่างอิสระ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าอันเนี้ยออกแบบสำหรับลูกค้าพาณิชย์โดยเฉพาะ ส่วนภายในอย่างที่บอกไปว่าจะเป็นการนำ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ มาดัดแปลงในสไตล์ของ Prius ซึ่งจะมีความสวยลงตัวแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Toyota ยุคใหม่ แน่นอนว่าไฟ Ambient Light แผงแดชบอร์ดที่ตกแต่งด้วยสีอลูมิเนียม แล้วก็วัสดุบุนุ่มกลายเป็นพื้นฐานไปแล้ว ดังนั้นถ้าไม่ใส่มันก็แปลก มาเริ่มกันที่ชุดเครื่องเสียงกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งจอใหญ่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว กับจอเล็กที่มีขนาด แปด นิ้ว ซึ่งทั้งคู่นะครับฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลย แม้กระทั่งความละเอียดจอเป็นแบบ เอช ดี ทั้งคู่ปรับเมนูใหม่พร้อม สิ่งที่ต่างกันก็คือระบบนำทาง Navigator กับการท่องเน็ตนะครับ รุ่นจอใหญ่ก็จะได้เปรียบตรงนี้ เพราะว่าเขามีมาให้ที่เหลือนั้นก็จะถูกตัดออกไป ฟังก์ชันที่เหลือนะครับมีอะไรบ้าง ชุดเครื่องเสียงที่รองรับวิทยุแบบ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แบบกว้างก็คือว่าไม่จำกัดแค่คลื่นญี่ปุ่นเท่านั้น แต่จะรองรับคลื่นทั่วโลกเลยไปถึงคลื่นตัวเลขนะ ไม่ใช่แบบเสาอากาศที่รองรับได้ทั่วโลกอันนั้นก็เป็นไปไม่ได้ รองรับการเล่นทีวีแบบ Full Sec รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายแต่ Android Auto ยังต้องเสียบสายอยู่ รองรับการเชื่อมต่อ T-Connect พร้อมฟังก์ชันช่วยเหลือเต็มรูปแบบ พร้อม Bluetooth และ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C ต้องบอกกันก่อนว่าฟังก์ชันนั้นถือว่าค่อนข้างครบในแบบของ Toyota ส่วนระบบปรับอากาศนะครับก็ให้มาทั้ง Air Zone เดี่ยวกับ Air Zone คู่ที่จะมีเบาะนั่งที่สามารถเป่าลมเย็นได้จากเดิมนั้นที่จะเป่าได้แค่ลมร้อนเท่านั้น ส่วนระบบกรองอากาศแน่นอนครับ Nano อี เอ็กซ์ ที่ลองดีกว่า Nano E ธรรมดา สิบ เท่า ก็ให้มาไม่มีขาด ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับช่องต่อ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C แล้วก็จะมีที่วางแก้ว ส่วนที่ชาร์จไร้สายจะอยู่ข้างๆเกียร์เลย ซึ่งคราวนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความกว้าง อยู่ปัญหาอยู่ที่ความหนาของตัวเครื่องมากกว่า ถ้าเครื่องไหนหนามากๆก็หมดสิทธินะ ขณะที่คันเกียร์นะครับก็จะมีการดีไซน์ใหม่ให้มันแตกต่างกับที่ผ่านมาตรงที่ว่าสวิตช์แล้วก็หน้าปัดเกียร์นะครับก็จะย้ายมาแยกมาอยู่ที่ข้างล่างของเกียร์ แล้วก็จะมีสวิตช์โหมดการขับขี่ อี วี โหมด ระบบควบคุมการทรงตัว เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮมาให้ครบ สำหรับช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับก็ให้ถึง สอง ตำแหน่งบริเวณกล่องคอนโซลกลาง และจะมีความจุอยู่พอสมควรเลย สำหรับแผงแดชบอร์ดฝั่งคนขับนะครับก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดจอ เจ็ด นิ้ว และน่าเสียดายครับไม่มี Head Up Display มาให้ เหตุผลนะครับไม่ใช่เพราะว่าเขากักและลดต้นทุนนะ เพราะว่าตำแหน่งของมาตรวัดนะครับก็จะย้ายจากตรงกลางที่อยู่มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และยืดให้ใกล้กับกระจกมากขึ้นจนกลายเป็น Head Up Display ไปในตัวเลย อืม อันนี้ก็แนวคิดดีนะ โดยตัวมาตรวัดเองนะครับก็จะเป็นจอสีขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมกราฟิกที่ดูสวยงาม สำหรับพวงมาลัยไม่ต้องสงสัยครับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ Style มาเลย โดยจะมีปุ่มควบคุม เอ็ม ไอ ดี ซ้ายมือ ปุ่มควบคุมระบบ Toyota Safety Sense ขวามือ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และ Bluetooth อยู่ด้านล่าง พร้อมกับพวงมาลัยที่หุ้มหนังมาให้ที่ดูเนียนมือมากขึ้น ส่วนสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับก็จะมีการออกแบบให้มาแนว Lexus Style นะครับซึ่งจะมีความหรูหรากว่ากันมาก แล้วก็จะมีปุ่มหน่วยความจำสำหรับเบาะนั่งมาให้อีกต่างหาก อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคันเร่งนะครับ จากเดิมนั้นที่เป็นแบบก้านที่ห้อยมาจากข้างบน คราวนี้จะมาเป็นแบบมาสด้าตรงที่ว่าแป้นนะครับก็จะเป็นแบบออแกนก็คือว่ากดไปปุ๊บนะครับแป้นก็จะซุดลงซุดลงไปมีแบบว่าโน้มขึ้นโน้มลงเหมือนกับแป้นธรรมดาทั่วไป ถ้าสังเกตไฟ Ambient Light ดีๆ จะพบว่าทั้งสองรุ่นมีสีไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นสีฟ้า ส่วนถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับก็จะเป็นสีแดง ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าไม่สามารถเปลี่ยนสีจากการกดปุ่มเมนูได้นะ ก็ต้องไป ดี ไอ วาย กันกระจุยกระจาย ซึ่งทำให้ประกันรถนั้นหมดเปล่าๆ เอาเป็นว่าระหว่างนี้นะครับ ใครพอใจสีไหนก็ต้องใช้ฟิล์มหลอกเอา หรือไม่ก็จะต้องมีวิธีอะไรก็แล้วแต่ที่จะใช้ตามสะดวกนะครับ ส่วนบนหลังคานะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกมองหลังที่สามารถถ่ายทอดภาพจากกล้องด้านหลังได้ อารมณ์ประมาณเหมือนนิสสันเทอร่าครับก็จะมีกล้องที่แยกออกมาจากกล้องที่ช่วยถอยจอดนั่นแหละ แล้วก็จะมีแฟนแผนที่ปรับดีไซน์ใหม่ครับ ก็คือมาเป็นแบบขาวทั้งก้อนเลย แต่ไฟออกมานะครับก็จะอยู่แค่ช่วงบนๆเท่านั้น พร้อมกับสวิตช์เรียกรถฉุกเฉินมาให้สำหรับประเทศที่รองรับบริการดังกล่าวแต่แอบกระซิบนิดนึงว่า Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ใน Arrive Space แม้ว่าระบบไม่รองรับ แต่ก็มีปุ่มนี้มาให้ก็ทำไงได้ครับ เป็นรถนำเข้านี่นะ ถ้าจะสังเกตดีๆเลยนะ ไฟเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยกับระบบการขโมย Immobilizer จะอยู่ข้างบนเลย ซึ่งก็น่าจะเอามาในในรถหลายๆรุ่นนะครับ ช่วยประหยัดต้นทุนดี และแน่นอนว่าหลังคากระจกพาโนรามิกเขาก็ให้มาอีกเช่นกัน แต่ว่าไม่สามารถเปิดกระจกได้นะ พร้อมกับม่านคู่ที่ทำงานด้วยไฟฟ้า ไม่ต้องเสียเวลาดึงแบบค่อยๆกดสลัก แล้วก็ดึงมาเป็นแผ่นๆๆเหมือนกับ crossover บางรุ่นอันนั้นก็มันไม่ใช่นะ ด้านหลังนั้นก็จะมาพร้อมกับไฟแผนที่แบบ แอล อี ดี ซึ่งก็ให้มาแบบครบเลย จากเดิมที่เป็นแบบฮาโลเจนนะ สำหรับเบาะนั่งนะครับก็จะออกแบบให้เป็นดูทรงสปอร์ตกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ฝั่งผู้โดยสารนั้นยังคงปรับมืออยู่ แต่ฝั่งคนขับนะครับสามารถปรับได้ถึง สิบ ทิศทางเลย โดยจะมีสวิตช์แบบเต็มรูปแบบอย่างที่เห็นนี้ และเป็นสวิตช์ดีไซน์ใหม่ด้วย ส่วนเบาะหลังนะครับก็จะมาเป็นแบบ bench seat ยาว สาม ที่นั่งเลย ตรงกลางนั้นก็จะเป็นที่พักแขนพร้อมกับที่วางแก้ว ส่วนแอร์หลังนะครับ จากที่ดูคันจริงในคลิปแล้วบอกเลยว่าเสียใจด้วยนะครับ ยังไม่มีมาให้แต่อย่างใด สำหรับสีเบาะนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งสีดำตัดสีเทา กับสีดำตัดสีแดงที่ดูสปอร์ตขึ้น บอกเลยนะครับว่าสามารถเลือกได้อีกเช่นกัน สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะครับก็จะมีการปรับปรุงให้กว้างยิ่งขึ้น แล้วก็ปรับให้มันมีความอเนกประสงค์มากกว่าเดิม อีกทั้งนะครับก็จะมีไฟส่องด้านหลัง และก็ตะขอแขวนของแบบ integrated ก็คือทำให้มันดูกลมกลืน แต่ถ้าเกิดพื้นที่ไม่พอครับสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีกเช่นกัน ส่วนประตูท้ายไฟฟ้าของเวอร์ชันอเมริกาครับต้องบอกกันก่อนว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นมีมาให้แต่เขาไม่โชว์ในแคตตาล็อกนะครับ ดังนั้นใครที่อยากรู้ว่ามีหรือไม่มีต้องไปดูคันจริงในคลิป YouTube หรือว่าไปดูตัวเป็นๆกันเลย และแน่นอนว่าถ้ามาในสไตล์ของไฮบริดแบบนี้ Toyota ไม่พลาดที่จะติดตั้งปลั๊กไฟด้านหลังมาให้ สอง ตำแหน่งทั้งห้องโดยสาร และก็ห้องเก็บสัมภาระ แถมยังลากสายเพื่อใช้ไฟจากในรถนั้นต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้อีกเช่นกัน ระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ Prius ก็จะมีทั้ง Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ฟังก์ชันบอกเลยว่าเพียบ ยกตัวอย่างทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติเตือนขณะข้ามแยกได้ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ทำงานทุกย่านความเร็ว และลดความเร็วขณะเข้าโค้งได้ ระบบเตือนรถออกนอกเลนและช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนกลาง แล้วก็จะมีไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติแต่ยังไม่มี Adaptive ให้นะ ระบบเตือนมุมอับก็จะมีทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ซึ่งจะรวมถึงขณะเปลี่ยนเลน และขณะกำลังลงจากรถอีกเช่นกัน และก็ขณะถอยหลังซึ่งจะมีเบรกอัตโนมัติมาให้อีกเช่นกัน นอกจากนี้สามารถอ่านป้ายจราจรและสัญญาณไฟจราจรได้ด้วย อีกทั้งก็ยังมีระบบช่วยป้องกันไม่ให้รถชนอัตโนมัติ ซึ่งก็จะ คอยตรวจสอบวัตถุแล้วก็จะช่วยหลบหลีกสิ่งกีดขวางให้ ส่วน Toyota T-Mate คราวนี้จะมาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติที่สามารถถอยจอดได้เพียงแค่กดปุ่มเดียว ทั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถนะครับอยู่ในสภาพที่เราไม่สามารถเข้าไปในรถได้ก็ สามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือเพื่อให้รถนั้นออกมาได้ แต่ถ้าอยากถอยจอดเองก็จะมีกล้องมองภาพรอบทิศทางมาให้ อีกทั้งก็จะมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่เมื่อเข้าใกล้วัตถุปุ๊บรถจะเบรกให้เองเลยไม่ต้องมาคอยโลกจนรถชน ส่วนกระจกมองหลังนอกจากจะมีแบบอัจฉริยะที่เล่ามาก่อนหน้านี้ ยังสามารถตรวจวัตถุแล้วก็สามารถหลบโดยอัตโนมัติอีกด้วย ส่วนกล้องหน้ารถเขามีมาให้เช่นกันครับ ก็จะดูได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมกับกล้องมองภาพรอบทิศทาง และสำหรับถุงลมนิรภัยก็ให้มา เจ็ด ตำแหน่งตามมาตรฐานของ Toyota ยุคปัจจุบัน อีกทั้งนะครับเมื่อคนขับเกิดอาการหมดสติ รถก็จะประคองเข้าข้างทางอัตโนมัติพร้อมเรียกรถฉุกเฉินให้พร้อมเลยสำหรับขุมพลังของ Prius นะครับงวดนี้ก็เข้าสู่เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรไปแล้ว หลังจากที่ลากขาย หนึ่งพันแปดร้อย มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า กำลังของเครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าก็จะมีกำลังถึง หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยหก นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ ก็จะมีมอเตอร์ขับหลังที่มีกำลัง สี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด แปดสิบสี่ นิวตันเมตร เมื่อสองระบบรวมกันรุ่นขับสองได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า ทั้งคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที หลายคนก็คิดถึงเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ว่าเราจะเลิกขายเหมือนกับประเทศอเมริกาหรือเปล่า บอกเลยนะครับว่าเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นั้นไม่เลิกนะครับ ยังคงทำตลาดอยู่ กำลังจะอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าก็จะมีกำลัง เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร สองระบบรวมกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า มีเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกับรุ่น สองจุดศูนย์ เลย สำหรับกำลังรวมของรุ่นขับสี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าเท่ากัน อย่างไรก็ตามนะครับ เท่ากับว่า Prius นั้นมีให้เลือกทั้ง สอง ขุมพลัง แล้วก็ สอง ระบบขับเคลื่อนนั่นเอง งานวิศวกรรมนะครับ ก็จะมาพร้อมกับพื้นฐาน ที เอ็น จี เอ เวอร์ชันสอง ที่มีการปรับปรุงให้การขับขี่นั้นดีขึ้นกว่าเดิม บนช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบอิสระ Double Wishbone แต่เหล็กกันโคลงนั้น ส่วนเหล็กกันโคลงถ้าเป็นรุ่นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ให้แค่ด้านหน้า เครื่อง สองพัน ให้กันทั้งหน้าและหลังเลย ส่วนระบบพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ power ไฟฟ้า แล้วก็จะมีดิสเบรกสี่ล้อมาครบ นอกจากนี้นะครับสีตัวถังก็จะมีการพ่นให้มันมีการไหลของประจุที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลย เรียกได้ว่างานนี้ก็จะมีการปรับปรุงแบบละเอียดยิบกันเลยทีเดียว สำหรับ Prius นะครับก็จะมีราคาประมาณนี้เลย แน่นอนว่ารุ่นท็อปนั้นราคายังเกือบเกือบล้านนะแต่ยังไม่ถึงล้านเซทีเดียว แต่ทั้งนี้นะครับแต่คนก็เห็นความผิดปกติไหมว่า ทำไมรุ่น U ถึงไม่มีราคาเต็ม นั่นก็เพราะว่ารุ่น U นะครับเขาก็ออกแบบสำหรับทำตลาดในฝั่งของรถเช่าระยะยาวคินโตะเท่านั้นนั่นหมายความว่าราคานั้นนะครับอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับว่าจะจบที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดอยากได้เครื่องยนต์ พันแปดร้อย มาขับนั้น ไม่ต้องซื้อนะครับเช่าอย่างเดียว ก็คือจ่ายเดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาท คือจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ จนรู้สึกว่าเบื่อแล้วแล้วค่อยมาเลิกเช่าในภายหลัง ออปชันนะครับก็หั่นลงตามระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นบรรดาแผงแดชบอร์ดนะครับที่ไม่มีไฟ ambient light พวกพวงมาลัยและมือจับนะครับก็จะลดเกรดลงมาเบาะนั่งนะครับปรับมือแน่นอน แต่ยังคงปรับสูงต่ำได้นะไม่มีฮีตเตอร์มา ส่วนล้อนั้นก็ยังคงเป็นฝาครอบอยู่เช่นเคย แต่ข้างในนั้นคือล้อแม็ก ส่วนรุ่น X นะครับก็จะเน้นขายในฝั่งของรถ fleet เท่านั้น ทางนั้นนะครับออปชันที่ได้นั้นก็คือล้อกระทะพร้อมฝาครอบ ชุดเครื่องเสียงนั้นก็ถูกถอดออกไป และกระจกมองหลังนั้นตัดแสงไม่ได้ บอกเลยว่าครับว่าออปชันก็หันมาเหมือนไม่ค่อยจะเยอะนะ แต่ก็ถือว่าพอสมควรเลยแหละ โดยจะเริ่มทำตลาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรถพร้อมส่งมอบในทั่วเกาะญี่ปุ่น หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวจะมีเวอร์ชัน PHEV ตามมาก็คือ Plug-in Hybrid ซึ่งรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังนะ สามารถดูได้ที่รีวิวท้ายคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ